นี้ทางพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สายพาเจ้าหน้าที่จังหวัดนะครับ มาเยี่ยมชมการถ่ายวิดีทัศน์หมู่บ้านนวัตวิถี พาทุกท่านมาเที่ยว
ความมั่นใจครับ
หอคอยรัก
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ รอไหมรอไหมครับรอมากพี่ออด วิวสวยครับวิวสวยวิวสวย
เพื่อความมั่นใจฮะเอาแมสออกด้วยครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีโควิดฮะ
วิวสวยครับพาทุกท่านมาดูวิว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 ้ผมด้วย
โอ ดอยเริ่มหันดอยแล้วนะ
สวยครับ
เออเริ่มเปิดแล้ว
ด้านหลังคือ ดอยนางนอนนะครับดอยนางนอน
เคดีละ
ตอนนี้นางกำลังหลับ
โจ พอได้ปีส่งเฮือนเนาะ
เริ่มเปิดแล้ว
ขอบคุณมากครับที่รับชม มีโอกาสมาแอวเนอร์
สวัสดีครับผมนราวุฒินันติดอยนะครับเดี๋ยวนี้กำลังอยู่ที่ผาฮี้ครับ
หนุ่มดอยเต่า
ไปมองที่กระจก
มันบอกว่าเล่นเดินมาแล้ว